นะครับผมในกลุ่มของข้าพเจ้าจะมานำเสนอมินิโปรเจกต์เรื่อง Control Lamp นะครับ โดยจะมีการทำงานเป็น สอง ระบบด้วยกัน ระบบที่หนึ่งคือทำสั่งงานผ่านอินเทอร์เน็ต ใช้โดยใช้ ไอ พี ของ Raspberry Pi ครับ ส่วนที่ สอง คือทำงานผ่าน motion sensor โดยเมื่อมีวัตถุเคลื่อนที่ผ่าน motion ทำการเปิดไฟโดยอัตโนมัตินะครับ โดยมีสมาชิกภายในกลุ่มดังต่อไปนี้นะครับ ข้าพเจ้านายชาคริสต์ สายเคนครับ
นาย ตรัยฉัตร คงทัศน์ครับ
ผมนาย โชคชัย มูลควร ผมนาย ไชยวัฒน์ สุรวิทย์ธรรมะครับ
ผมนาย ไกรวิชญ์ หาญขว้างครับ
ครับต่อมาก็ส่วนประกอบ ของมินิโปรเจกต์ของ Control Lamp นะครับ ด้านซอฟต์แวร์การทำงานเบื้องหน้าเราจะใช้ภาษา พี เอช พี ครับ เบื้องหลังเราใช้ภาษา Python ครับ แล้วก็ ส่วนประกอบของฮาร์ดแวร์นะครับ มีตัวหลักของเราคือ Raspberry Pi ครับ Relay Module ครับ แผงอเนกประสงค์หรือว่า พี ซี บี สาย jumper แล้วก็สายไฟครับ แล้วก็หลอดไฟ แล้วก็ Motion Module ครับ แล้วก็มีสายอะแดปเตอร์ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สายแลนครับ แล้วก็ คีย์บอร์ดครับ แล้วก็เมาส์ครับ
นี่ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของ Raspberry Pi ของกลุ่มผมนะครับ เราจะทำการสั่งเปิดหลอดไฟนะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับ โดยใช้ภาษา พี เอช พี นะครับ นี่นะครับ เราจะทำงานสามารถผ่านทั้งคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างในโทรศัพท์มือถือให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะเป็นโค้ดที่เราเขียนขึ้นมานะครับ เราสั่งให้เปิดนะครับ หลอดไฟก็จะติดนะครับ หลอดที่สองครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะสั่งผ่านเว็บให้ปิดนะครับ หลอดที่หนึ่งนะครับ หลอดที่สองครับ ดูดูมันก็ถ่ายหลอดที่สองนะครับ ครับ นี่เป็นการทำงานที่สั่งผ่านเว็บนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานเปิดหลอดไฟนะครับ โดยผ่านตัวเซนเซอร์ motion นะครับ อันนี้จะเป็นแบบจำลองบ้านนะครับ โดยที่ผมทำขึ้นมานะครับ สมมติอันนี้จะเป็นคนเวลาเดินผ่านไปนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ หลังจากนั้นเราจะมีการตั้งค่าหน่วงเวลาแล้วแต่เรานะครับ ว่าให้ไฟติดเท่าไหร่ ดับเท่าไหร่นะครับ เป็นการที่เราตั้งค่าไปเองนะครับ นี่ครับ ออกในที่นี้พวกผมเซตค่าไว้ให้ไฟเปิดอยู่ห้าวินาทีนะครับ หลังจากนั้นไฟก็จะเกิดดับลงนะครับ
ครับผมจะมาอธิบายขั้นตอนการทำงานของ motion นะครับ โดยที่เราเวลา motion กำลังทำงานเนี่ย ถ้าหากไม่มีการ active ที่ตัว motion เองนะฮะ มันจะขึ้นสถานะ off ตลอดนะฮะ จนกระทั่งเวลาเรามีการ active ที่ตัว motion เรามีวัตถุที่ผ่านเคลื่อนที่ผ่านนะครับ มันจะเปลี่ยนสถานะเป็น on นะฮะ ขึ้น on อยู่ประมาณ ห้า วินะครับ เพราะเซตค่าไว้ที่ ห้า วิ หลังจากนั้นจะขึ้น off อีกทีนึง ถ้าหากต้องการเวลาที่มากกว่านี้ก็สามารถเซตค่าได้นะฮะ ครับคำสั่งการทำงานของ motion นะครับ เมื่อเวลามีการ active ผ่านตัวนี้นะฮะ ผ่านตัว motion เนี่ย motion จะสั่งการทำงานไปที่ Raspberry นะฮะ ว่า จะให้ pin ตัวไหน เราต่อไปที่ relay นะฮะ จะให้ pin ตัวไหนดับ ภายในโค้ดนะครับ เพื่อให้ตัว Raspberry เป็นตัวประมวลผลแล้วส่งคำสั่งมาที่ relay relay ก็จะตัดไฟตาม pin ที่ เขียนไว้ในโค้ด
สำหรับการวิเคราะห์และการ ออกแบบของ ไอ้มินิโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็คือเรา จากการวิเคราะห์ของเรานะครับ ก็คือปัจจุบันการใช้งานไฟฟ้าของเราค่อนข้างสิ้นเปลืองอย่างมากครับ ทางเราเลยได้ ใช้ไอ้ตัว Raspberry นะครับมาช่วยในการประหยัด ค่าไฟหรือว่าการเพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือการวิเคราะห์ของเราก็คือ จะใช้ Raspberry มาช่วยยังไงนะครับ ก็คือทางกลุ่มเราก็เลยคิดหาวิธีก็คือใช้ Raspberry มาควบคุม การเปิดปิดไฟนะครับ เพื่อแบบ บางทีเราออกไปนอกสถานที่ครับบางทีไม่รู้ว่าไฟเปิดหรือปิดเนี่ยครับก็สามารถสั่งผ่าน ตัวเว็บหรือว่าบนโทรศัพท์ได้นะครับ นี่ครับก็คือการวิเคราะห์ของเรา ส่วนการออกแบบก็คือเราจะออกแบบให้ โปรเจกต์ของเราเนี่ยทำงานง่ายครับ สะดวกแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ก็คือสั่งงานง่ายก็คือสามารถสั่งงานได้ทั้งบนเว็บบน โทรศัพท์หรือว่าบน เครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับ แล้วก็การออกแบบการวางสายไฟการวางระบบอย่างเงี้ยต้องเน้นความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะครับ โปรเจกต์ของเรานะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อหาในคาบบรรยายไงครับ ก็คือ ก็คือ ตัว Raspberry ของเราจะมีระบบการก็คือ โอ เอส นะครับ ก็คือ เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องก็คือ โอ เอส ก็คือจะเป็นตัวกลางนะครับ ระหว่างการรับส่งสัญรับส่งข้อมูลเพื่อออกไปแสดงผลนะครับ ก็เหมือนกับโปรเจกต์ของเราครับก็คือตัว โอ เอส ของเราก็คือ Raspberry ครับ จะรับ ไอตัวคำสั่งประมวลผลมาจากหน้า พี เอช พี ของเรานะครับ จากนั้น โอ เอส ก็ทำการประมวลผล แล้วจากนั้นก็จะส่งข้อมูลออกไปสั่งไอ้โมดูลรีเลย์ให้ทำการเปิดไฟ แล้วก็ออกมาแสดงผลหน้าจอว่าเออไฟทำการเปิดแล้วนะครับ เนี่ยครับก็คือ ไอ้เนื้อหาที่เราเรียนในคาบบรรยายนะครับ ซึ่งเอามาประกอบกับ ไอ้โปรเจกต์ของเรานะครับ
ต่อมานะครับถึงขั้นตอนการประยุกต์ใช้ คือการ เอาประยุกต์ใช้ในการใช้ในชีวิตประจำวันครับ เพื่อ เพื่อความสะดวกสบายในชีวิต อย่างเช่น เดินเข้ามาไม่ต้องไปเปิดสวิตช์ไฟให้เสียเวลาครับ เดินผ่าน motion sensor เสร็จระบบจะทำการเปิดไฟให้ในทันที ทำให้สะดวกสบาย ผู้พิการหรือว่าผู้ไม่สะดวกผู้ผู้พพลภาพทั้งหลายสามารถ สามารถใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ มีชีวิตที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น และ ทำให้ประหยัดค่าไฟนะครับ ประหยัดค่าไฟการสมมุติถ้าเราไม่ไม่ได้อยู่บ้าน ก็จะทำมีการระบบก็จะทำการตัดไฟให้เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมประหยัดค่าไฟในหลาย ๆ ด้านครับ ต่อมานะครับการพัฒนาหรือต่อยอดของระบบนี้นะครับ ของของ Control Lamp นะครับ เราสามารถ อนาคตอาจจะมีการสั่งผ่านระบบด้วยเสียงครับ อย่างเช่น เปิด หรือ turn on หรือหลายภาษามากกว่านี้รองรับในอนาคตนะครับ เราก็สามารถใช้ได้เพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับผม และสามารถเอาไปใช้กับอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างได้ เช่นทีวี ตู้เย็น โดยที่เราไม่ต้อง ใช้มือไปเปิดสวิตช์หรือทำอะไรเลยครับ สามารถทำได้เลยไม่เสียเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันครับ
ครับผมจะอธิบายหน้าที่ของแต่ละบุคคลภายในมินิโปรเจกต์ตัวนี้ครับว่าแต่ละคนทำงานอะไรบ้างนะครับ โดยเบื้องหน้าภาษา พี เอช พี เนี่ย จะทำโดยไกรวิทย์นะครับ ส่วนเบื้องหลังและส่วนประกอบเนี่ยจะทำโดยผมนะครับชาคริสส่วนในการออกแบบโปสเตอร์และ โมเดลในการ present จะเป็นหน้าที่ของไชยวัฒน์นะครับ แล้วคนประกอบโมเดลก็คือไตรฉัตรกับโชคชัยครับ แล้วก็ทำรายงานกับ PowerPoint ก็คือไตรฉัตรและโชคชัยครับ